เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
ก็นะครับให้เพื่อนๆนะครับ มาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนหาคำว่า Google นะครับ ตรงนี้นะฮะ เลื่อนขึ้นไปนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เรามาที่คำว่า หาอุปกรณ์ของฉันตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ หาอุปกรณ์ของฉันนี่ยังเปิดอยู่นะครับ หากว่าใครเปิดเมนูนี้เอาไว้นะครับ การทำงานของเครื่องโทรศัพท์นะครับ ก็จะทำงานค้นหาอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็จะเก็บไฟล์แคชนะครับ แล้วก็ไฟล์ทำงานเอาไว้นะครับ ตลอดเวลานะครับ ทำให้โทรศัพท์ของเรามีไฟล์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากใครไม่ซีเรียสนะครับ ก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับ แต่คำถามก็คือว่าถ้าเราปิดไปแล้วนะครับ จะมีผลนะครับต่อโทรศัพท์ของเราไหมในกรณีที่ เครื่องโทรศัพท์เราหายไปนะครับ ก็ให้แนะนำว่าให้ใส่นะครับรหัสผ่านนะครับในการปลดล็อกหน้าจอเอาไว้นะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านปลดล็อกหน้าจอเอาไว้นะครับ เขาก็จะไม่สามารถนะครับ เข้าถึงข้อมูลของเราได้นะครับ นอกจากเขาจะ รีเซ็ตเครื่องไปเลยนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ แต่ถ้าหากใครไม่ซีเรียสนะครับ ก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ย้อนกลับมาที่หน้าเดิมนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะตั้งค่านะครับเลื่อนขึ้นไปนะครับ หาคำว่าโฆษณาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ การเปิดใช้งานบันทึกและแก้ไขนะครับ ตรงนี้นะครับได้เปิดอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อเราเปิดเอาไว้นะครับ แอปก็จะทำการนะครับ เขียนข้อมูลแล้วก็แก้ไขความบกพร่องของโฆษณานะครับ แล้วยังมีการนะครับใช้ข้อมูลมือถือของเราด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับทำให้เกิดไฟล์นะครับ เกิดไฟล์ขยะเกิดไฟล์แคชนะครับ สร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นตัวนี้ให้เราปิดไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นกดย้อนกลับไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่3นะครับ ให้มาดูที่จุด3จุดตรงนี้นะครับ จุด3จุดทางด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วมาเลือกนะครับ การใช้งานและการวินิจฉัยนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ การใช้งานนะครับ และการวินิจฉัยตัวนี้ได้ทำการเปิดอยู่นะครับ ได้เปิดเอาไว้อยู่นะครับ ก็คือนะครับตัวนี้นะครับ ตัวแอปนะครับ ก็จะทำงานนะครับ ตัววินิจฉัยนะครับ หาข้อบกพร่องนะครับ เพื่อที่จะนำไปแก้ไข หรือไปเป็นตัวอัปเดตนะครับ เพื่อปรับปรุงให้ดีที่สุดนะครับ ถามว่าตัวนี้ถ้าปิดไปแล้วนะครับ เราจะทราบถึงข้อบกพร่องของโทรศัพท์หรือไม่นะครับ ก็นะครับ โทรศัพท์นะครับ ยี่ห้อที่เราใช้อยู่นี่นะครับ แน่นอนครับว่าต้องมีคนใช้อยู่มากมายนะครับ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน หรืออาจจะเป็นล้านคนก็ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ก็ต้องมีคนที่เขาเปิดเอาไว้อยู่นะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่ซีเรียสนะครับ เราก็ ปิดไปเลยนะครับ เพียง 3 ขั้นตอนเท่านี้ก็จะเป็นการช่วยลดการสะสมของไฟล์ขยะนะครับ ปัญหามือถือช้าอืดนะครับ หน่วยความจำเต็มนะครับ เพื่อนๆลองมาทำดูนะครับ
เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ได้ผลเป็นยังไงบ้างนะครับ มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากให้ครูดินนะครับทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องไหนนะครับ หรือจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องไหนนะครับ สามารถนะครับคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ